สวัสดีค่ะ เรามาทำนายทายทักโชคชะตาของชาวราศีสิงห์กันนะคะ ประจำ เดือนมิถุนายนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 มิถุนากันนะคะ ว่าเรามาดูกันว่าชาวราศีสิงห์ไพ่พลังงานนะคะ เกิดอะไรบ้าง ชาวราศีสิงห์ตอนนี้น่าจะมีปัญหาในส่วนของการงาน รับภาระหน้าที่หนักมากในส่วนของการงานนะคะ เครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับในส่วนของการงานนะคะ ชาวราศีสิงห์จะอยู่ในสภาวะของมีคนเอางานมาให้เยอะ ในส่วนของคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็ เครียดในส่วนของการงาน ในส่วนของคนที่ทำงานบริษัทก็อยู่ๆก็รับภาระเหมือนเจ้าของบริษัทไปเสียเองนะคะ แล้วก็ระวังโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เรามาดูในส่วนของ การงานนะคะ การงานของชาวราศีสิงห์นะคะ ตอนนี้ชาวราศีสิงห์ที่คิดที่จะขยับขยายนะคะ เรื่องของการงานจะลงทุนนะคะ ช่วงนี้คิดจะขยับขยาย หรือจะลงทุนเพิ่มขอให้ชะลอนะคะ เพราะว่ามองแล้วชาวราศีสิงห์คิดจะลงทุนอะไรบางอย่างเพิ่มนะคะ แต่ถ้าคิดจริงๆจะลงทุนก็ได้เล็กๆน้อยๆซื้อมาขายไปเล็กๆน้อยๆแค่ช็อตสั้นๆนะคะ แค่เงินหมุนเวียนสั้นๆ ชาวราศีสิงห์คนที่ตกงานอยู่นะคะ หรือคนอยากหางานทำใหม่ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะยากหน่อย แต่ขอให้ดูในการทางด้านสื่อออนไลน์นะ ถ้าชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ไปจับในสื่อออนไลน์ก็จะมี sixth sense มีสัมผัสพิเศษว่าตัวเองจะทำเรื่องอะไรได้เรื่องอะไรนะคะ ให้เน้นในทางด้านออนไลน์นะคะ ชาวราศีสิงห์สำหรับคนที่ตกงานอยู่ หรือคนที่ทำงานประจำก็ ถ้าจะขยับขยายไม่ได้ แต่ถ้าเน้นทางด้านออนไลน์ที่ไม่ต้องลงทุนอะไรลงทุน เล็กๆน้อยๆทางด้านออนไลน์ เนื่องจากทุกคนก็มีโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูทางด้านการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีสิงห์ช่วงนี้ก็สบายๆ ชาวราศีสิงห์มีโอกาสมีโชคลาภเสี่ยงทายนะคะ ถ้าไปทำบุญแล้วก็จะได้โชคลาภนะคะ โชคลาภจากการเสี่ยงทายหรือผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุให้โชคให้ลาภนะคะ จากการเสี่ยงทายหรืออายุของผู้ใหญ่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดดีนะคะ ของชาวราศีสิงห์ก็ ในเรื่องของ โชคลาภทางด้านของการเงินถ้ามองแล้วชาวราศีสิงห์ไม่ได้เดือดร้อนในเรื่องของการเงินนะคะ หรือไม่ก็มีเงินเข้ามาแบบฟุกๆตรงนี้นะคะ เรามาดูในส่วนของ การเงินกันแล้ว มาดูในส่วนของความรักนะคะ ความรักของชาวราศีสิงห์คนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ตอนนี้ รู้สึกว่าความสัมพันธ์จะจืดๆชืดๆหรือห่างๆกันนะคะ คนมีครอบครัวห่างครอบครัวหรือความสัมพันธ์เหมือนต่างคนต่างอยู่นอนหันหลังให้กัน แต่จะไปคิดถึงเรื่องของธุรกิจนะคะ ธุรกิจ แต่ส่วนคนที่ ยังไม่มีความรัก ก็มีเหมือนกันความรักที่จะเข้ามาน่าจะเป็นเพื่อนเก่าที่เคยคบเก่าแก่เข้ามาพูดคุยแต่ก็ไม่ อะไรมากมายจะเป็นประมาณว่า มองในส่วนของธุรกิจแต่ก็มาสื่อในเรื่องของความรักบ้างที่พูดไปตอนต้นว่าความรักของชาวราศีสิงห์ตอนนี้ชืดๆจะเน้นเครียดในส่วนของการงานมากกว่านะคะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของสุขภาพชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ตอนนี้ถ้าเครียดเรื่องของการงานมากก็จะเครียดนอนไม่หลับตอนนี้ชาวราศีสิงห์เครียดนอนไม่หลับในเรื่องของภาวะของการงาน แล้วจะทำมีผลต่อสุขภาพสุขภาพก็คือถ้าคนมีโรคของความดันก็ต้องระวังนะคะดูแลสุขภาพพักผ่อนให้เพียงพอกินยาให้ครบนะคะถ้าไม่กินยาครบก็จะมึนหัวเวียนหัวได้นะคะชาวราศีสิงห์ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ ครอบครัวบ้านที่ดินหลักทรัพย์นะคะพ่อแม่พี่น้องน่าจะชาวราศีสิงห์น่าจะมีปัญหาภายในครอบครัวนะคะมีปัญหาขัดแย้งกัน มีปัญหาขัดแย้งกันทะเลาะกันก็คือแบ่งเป็นสามฝักสามฝ่ายนะคะ เรื่องผลประโยชน์ในครอบครัวนะคะตรงนี้ก็ ระวังนิดนึงนะคะเรื่องของอารมณ์นะคะเรื่องของอารมณ์ความบาดหมางนะคะ ต่อไปเราก็มาดูในความคาดหวังชาวราศีสิงห์อาจจะโชคดีในเรื่องของบุตรบริวารลูกหลานบุตรบริวารจะทำชื่อเสียงให้ชาวราศีสิงห์ตรงนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูผู้อุปถัมภ์หรือว่าพี่ของหรือว่าพี่ผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่ของชาวราศีสิงห์ตอนนี้ผู้ใหญ่ของชาวราศีสิงห์ก็ระวังน่าจะโดนออกจากงานนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องเดือดร้อนเรื่องของการเงินอาจจะต้องกู้หนี้ยืมสินหรือก็ชาวราศีสิงห์อาจจะไปช่วยเหลือพี่น้องในส่วนของการงานเพราะเขาน่า จะมีขยับขยายหรือย้ายที่ทำงานหรือโดนออกจากที่ทำงานนะคะ ก็อาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือนิดนึงชาวราศีสิงห์นะคะ ต่อไปเราก็ มาดู ในส่วนของ สิ่งที่ชาวราศีสิงห์โชคดีที่สุดนะคะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์โชคดีที่สุดก็คือเรื่องของการเงินโชคลาภเสี่ยงทายนะคะตรงนี้อาจจะทำให้ชาวราศีสิงห์สุขใจสบายใจนิดนึงก็ให้มันทำบุญนะคะให้มันทำบุญช่วยเหลือคนอื่น แล้วก็โชคลาภก็จะตามกลับมาแล้วก็ฝากเตือนชาวราศีสิงห์นิดนึงในส่วนของการงานนะคะอย่าเครียดมากในส่วนของการงานเราต้องรับภาระในส่วนของการงานแต่ขอให้ มีสมาธินิ่งๆเพราะมีสมาธินิ่งๆเดี๋ยวซิกเซนส์อะไรหลายๆอย่างจะช่วยชาวราศีสิงห์ได้นะคะการทำนายเป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ